ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
Yo, look who fell asleep first. Prank him, John. <laughs> You already know. Yo, yo!
ก็เป็นไงบ้างช่วงสงกรานต์ได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าได้ไปเล่นน้ำตรงไหนหรือเปล่าหรือไม่ได้เล่นเลยอยู่แต่บ้านนะครับก็หวังว่าจะยังอยู่ดีกันนะครับยังรอดถึงซีซั่นนี้กันนะครับนะในขุดมีม EP ที่ 11 ซีซั่น2นี้เนี่ยผมหวังไว้อย่างยิ่งเลยนะมันจะทำให้ผมหายเครียดจากงานที่ผมทำคาราคาซังไว้หลายงานเหลือเกินนะครับนะมาพึ่งคลายเครียดจากการดูมีมจากคนดูนี่แหละนะครับนะ แต่ที่สำคัญนะครับนะแว่นออฟตัดนะครับนะสามารถป้องกันแสงสีฟ้าจากการที่เรานั่งดูมีมได้นะครับสามารถพูดเยอะแล้วคือแว่นเขาดีเลยนะมันดีตรงที่ว่ามันตกจากที่สูงแล้วแบบยังไงมันไม่แตกมันไม่หักง่ายทนนะครับนะก็อย่าลืมไปหาซื้อกันมาใช้กันด้วยในเกียบนะก่อนที่แสงสีฟ้าจะทำลายดวงตาคุณไปมากกว่านี้เลยนะครับใช้โค้ด LAZLO ส่วนลด100 บาทเลยนะครับเอาโค้ดยูทูบเบอร์ใช้หลายๆโค้ดมารวมกันอย่างเงี้ยอย่าหาทำแบบนั้นนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่า
Halloween's tomorrow.
ของจริงของจริงเฮ้ยโอ้โหความรู้สึกกลับมาทันทีเลยบ่าย 30บ่าย 1:30 บ่าย 30 นาที <laughs> ควรพูดอย่างนี้มากกว่า
Aí, ó, o carro do Batman aí, ó. Ó. Olha o carro do Batman, olha o tamanho. Ó quem tá dirigindo. Fala, Coringa!
เฮ้ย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 โจ๊กเกอร์ โอ้โห รู้เรื่องเลยบราซิลเฮ้ยโอ้โหคงเบ้งถ้าใครกำลังตามหาดูอนิเมะนี่คือดูนี้ได้เลยนะครับนะคือสนุกนะ แบบแนวสามก๊กย้อนยุคอะไรพวกนี้แหละ เมื่อแมวของคุณอัปเกรดอาวุธ โอ้โห อ้าวเคลือบโลหะเฮ้ยโอ้โหใครมันเอาริวเครื่องไปแทงแมวเนี่ยโอ้โหนึกถึงjojoเลย รอโจลินซีซั่น2อยู่ไม่รู้จะ Netflix จะกักไปทำไมนะ
เมาแล้วขับ ถูกจับถูกปรับถูกตูด
ฮะ What อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ตัดต่อครับยังไงก็ตัดต่อนะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับนะ ก็เรื่องนี้ผมไปดูผ่านๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะในเรื่องโอเคนะสนุกนะครับ
กูอาบได้ดีกว่าใจเย็นนี่เอาล้างคอก่อน อีเหตุ
เอาปิดเสียงให้นะ
ปิดเสียงก่อนนี้แกจะอัดเสียง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย
สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปถ่ายไม่เอา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เอายังเอาเลย
สาม เดี๋ยวกู3 4แล้วมึงเริ่มเลยนะสาม 3 4
ยามลมโชยโบกโบยพัดมา
โอ้โน ไม่ เหลืองมาเวลมาเวล มาริโอเนี่ยนะ What the hell ตกน้ำไม่ไหลตกไฟรอดปลอดภัยอายุยืนยาวพ่อปู่วิลเลียมอัปตัน น่าจะมาแต่โครงอะสุขสันต์วันสุขกัน มีความสุขก็ดีแล้ว เอ้ยตู้เตอ
Hey kid, want some candy?
อะไรอะ อะไรไอ้นี่ลาวิวเหรออันนี้บัฟฟ้า ไอตัวขายน้ำหอมเว้ยคาถาแยกเงาดักหน้าสี่แยกตบเด็กแว้นนะว่ามา เอาเลยเต็มที่
Hello. I just wanted to tell you that you're doing.
You should motivate yourself now.
โอเค โอเค รู้เรื่องครับ รู้เรื่องอันเนี้ยชอบนี่ไหนว่ามา
มากินกันทั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร่อยทุกเม็ดมัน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 กรอบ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 มันมันกินกันกินกันกินมันทุกเม็ด โกแก่โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก
มันจริงมันจริงมันยันเพลงอ่ะคิดดู พูดงี้หันตูดมาดีกว่าครับ ใจเย็นครับที่เราไม่ใช่แบบนั้นครับ
โพสต์ได้ดีเอาไป7 วัน
<laughs> เอาคลิปเข้ามาเอาไป7 วัน นี่ไง
I don't know you and I don't care to know you. I don't know you and I don't care to know you.
Let's hear it.
I don't know you and I don't care to know you.
It's you. Hi. What's this about?
I don't know you and I don't care to know you. I don't know you and I don't care to know you.
เอาแล้วไปชวนเขาคุยด้วยนะ
I don't know you and I don't care to know you.
กูสตีนนะ อันนี้เขาฟาร์มจนเวลตันแล้วเหรอวะ เมื่อคนดัง on เกมผมได้เวลาเป็น stalker แล้ว อย่าไปหาทำนะคนดู <laughs> ไม่เอานะ เพื่อนกูแค่ lag ไม่ได้ hack นะ โอ้ยเพลงโคตรเก่าเลย <laughs> เพลงยังเก่าเลย แม่ถูกหวยจะซื้อให้ กู แก่แก่เลยทีเดียว แม่คนดูเป็นปะไม่ต้องถามแม่คนดูแม่ผมก็เป็น โอ้โอ้เอาดิ ติด Backroom ยังไงให้มีความสุขอะ
Hello? Putis! Putis? Go, go, go! Okay, sure.
Team Fortress อีเวนต์ Backroom เหรออะไร แกล้งคนอย่างเงี้ยเวลาเปิดประตูแล้วของตกใส่แล้ว โอ้ อะไรวะนะ
Ha, April.
ไม่เหลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hog Rider ของจริง <laughs> Hog Rider จีน กิกากี What the hell J4 RTX เมื่อเกิดสงครามแต่ไม่ได้รับการฝึกเด็กธรรมดา เด็กติดเกม อะไรวะ อาหรับแคทและเพลงอินเดียเนี่ยนะ เฮ้ย แต่งตัวยังไง โอ้โหกำลังจะถามเลยแต่งตัวยังไงให้ได้แบบนี้ <laughs> เดมิมิกไอ้นี่ส่องลงมา เฮ้ย อย่าเด้อ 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 เข้าใจเลยครับ อารมณ์เดียวกันเลย อะไรวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ดีเจบ้านไหนเล่นเพลงอย่างนี้วะ
Nirma, Nirma washing powder Nirma, दूध सी सफेदी निरमा से आए, रंगीन कपड़ा भी खिल खिल जाए।
मम्मी वो देखो।
सबकी पसंद निरमा वॉशिंग
อ้าวแล้วยกมือไหว้ทำไมนะเหมือนคนไทยเลย
powder Nirma.
Nirma.
ผมคงนอนดึกไปมั้ง เขาพอมันหมดแล้วเหรอเอาอันใหม่ให้น้องดิตัวเราในโลกเกมปะยังหรูตัวเราในชีวิตจริงก็พอมีสัก เศษเหรียญนะกับแบงค์นิดๆหน่อยๆโอ้ มาสาวน้อย โอ้โห โนโนโนเฮ้ย จำสแกร์ปะวะ โทโดโรกิ คลอดลูกคนเดียว What ฮะ โอ้โห โอ้ระบบระบายความร้อนไม่มีเน้นระบายความเย็น
Oke, skip.
เกมอะไรวะเนี่ย
Ya udahlah, yang ada aja lah.
เฮ้ยโอ้โห <laughs> อยู่ดีๆก็เปลี่ยนร่างได้
1 2 3 4.
เอ้ยเมื่อกูเห็นคนขอทานแม่หนูสงสารเขาจังก็ไปอยู่กับเขาสิแม่แบบประชดได้แบบ <laughs> อันนี้มากเอาล่ะสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยในแคปเนี่ย สำหรับ EP นี้ผมก็ถือว่า ก็พอหายเครียดให้ได้มั่งแหละถือว่าใช้ได้ แต่ยังไม่ดีพอหวังว่า EP น่าจะเจ๋งกว่านี้นะสำหรับมีมนะครับบ๊ายบาย